ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิได้มาเป่งน้ำนะครับ เป่งน้ำออกจากเขาเพื่อเฮาสิได้เกี่ยวในวันเสาร์ที่สิฮอดนี้ มาสิเป่งน้ำออกปลาแล้วนะครับแล้วจักสิมีหรือบ่มีก็เบิ่งครับ กำลังสิเป่งน้ำ เป่งน้ำออกแต่เขาว่าสิเกี่ยวมื้อวันเสาร์สิฮอดนี้นะครับ เขาก็เริ่มสุกแล้วล่ะเริ่มเหลืองแล้ว ก็เลยว่าสิมาเป่งน้ำออกแต่หน้า ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ หน้าหนาวก็สิมาฮอดแล้วมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดี ยามมื้อเช้าก็หมอกหลายแล้วครับ ก็จังซี่แหละครับ บรรยากาศยามตอนแลงเพื่อสิเลี้ยวภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างก็สิได้เดินทางมา มาให้มาหน้าครับ เพื่อสิได้ออกมาหน้าก็ค่ำแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสว่าสิมา ปิ้งน้ำออกแต่เขาครับมื้อนี้ก็เลยมาแต่เว้นเนี่ยปกติสิมาค่ำกว่านี้จักหน่อยนึง เฮ้ยอะ ทางในป่านี่ก็เป็นสวนผลไม้ผมนะครับ ผมปลูกไว้หลายอย่างอยู่ มันเป็นพวกสละอินโดครับ ผมเลี้ยงตั้งแต่หน่อยๆเลยครับนี่ ตั้งแต่เป็นเม็ดเลย นี่นะครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเม็ด ก็เอามาเพาะมากาครับ นี่ก็เป็นพวก มะเงาะครับ เพิ่งปลูก ได้ประมาณเดือนหนึงนี่แหละ มะม่วงนี่ได้ปีนึงแล้วครับ ยังไม่ใหญ่เลย นะครับหลังจากที่เข้าไปเลาะทุ่งแล้วผมก็มานั่งเล่นโซ่เมื่อยจะข้าวนะครับ เล็กน้อยเขาก็จะได้ลงไปเบิ่งป่าไหมว่ามันที่เขาตรงบ่ ว่าผมเปียงน้ำไว้ผมก็ได้ใส่ลอบไว้นะครับอยู่ให้หน้าว่ามันจะเป็นยังไง นี่แหละครับบรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนา หลังจากเลิกงานมาผมก็มักจะมานั่งเล่นแถวนี้แหละครับ มันได้บรรยากาศดีครับคือจังสมัยเป็นเด็กน้อยนะ ว่าเออเข้ามานั่งเล่นนั่นตอนแลงบรรยากาศมันเงียบดีมันบ่คืออยู่ในบ้าน มันสิบ่ค่อยวุ่นวายหยังนะครับ บรรยากาศเงียบๆอยู่ผู้เดียว บ่ต้องไปวุ่นวายหยังกับผู้ใด หลายคนก็อาจจะเคยสัมผัสอยู่ครับบรรยากาศคือผมแบบนี้ ในส่วนตัวของผมผมมักบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศเงียบๆบ่มีความวุ่นวาย นั่งเล่นคิดอิหยังไปเรื่อยเปื่อยครับ ตามภาษาของเด็กน้อยบ้านนอกนะครับ ผมก็ได้ ดังไฟไว้ครับก่อไฟไว้ เพื่อว่าให้มันไล่ยุงนะครับ บรรยากาศอยู่หน้านี่ก็ถือว่าดีนะครับ ดีหลาย ดีกว่าอยู่แถวกรุงเทพแถวในเมืองหลายครับ มลพิษก็บ่ค่อยมี อยากกินปลาก็ลงไปหาในน้ำครับในสระแถวนี้ใส่เบ็ดนะครับแถว ใกล้ๆเถียงนี่ ปลาก็ยังมีพอได้กินอยู่นะครับมีหอยปูปลาก็ยังพออุดมสมบูรณ์พอได้อยู่ได้กินอยู่ แต่พวกเห็ดพวกหยังน่ะบ่มีละมันเบิดป่าแล้วครับ ต้องได้เดินทางไปหาทางอื่นครับทางที่มีโคกหรือว่าทางภูทางอำเภอภูพานแถวนั้นครับ แถววานรนิวาส แถวพังโคนน่ะจะแทบจะบ่มีป่าแล้วครับ ช่วงนี้ก็อากาศจะเริ่มเย็นแล้วครับพายุก็ พอตกดอกมือนี้เขาเจ้าก็ว่าพายุเข้าล่ะครับแต่ว่ามันก็บ่มี พอดีมื้อนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปครับมาเปล่งน้ำพร้อม เปล่งน้ำออกแต่เขาครับถ่ารถเกี่ยว เพราะว่าว่าสิเกี่ยวเขามื้อวันเสาร์นี่นะครับได้เป็นนัดทางรถเกี่ยวไว้แล้ว ได้ไปว่าจ้างเพิ่นไว้แล้วว่าจะมาเกี่ยวมื้อวันเสาร์ แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าราคาราคาข้าวมันเป็นจั่งใดแล้วราคาข้าว ได้ยินว่าเขาเจ้าว่ามันลงหลายเติบแล้ว แต่มันเป็นจั่งใดก็ต้องได้เกี่ยวนะครับพอถึงเวลามันฮอดเวลาฮอดยามมันก็ต้องได้เก็บเกี่ยวครับ ก็ต้องทำใจนะครับ อาชีพเกษตรกรหวังอิหยังมากมายบ่ได้ แล้วแต่พ่อค้าคนกลางเพิ่นจะให้ราคากันเท่าใดนะครับ เราบ่มีสิทธิ์ไปกำหนดราคาเองได้ แต่จะก็จะดีเติบอยู่ครับถ้าเกิดเราเป็นผู้กำหนดราคาเองพวกเกษตรกรกำหนดราคาเองจั่งซี้นะครับ ก็เห็นใจพวกเกษตรกรเพิ่น เฮ็ดนามาเพื่อจะได้เนาะครับ ข้าวแต่ละเม็ดมันลำบากเติบอยู่เดะครับ เพื่อจะได้แต่ละเม็ด อย่างนาน่ะปีหนึ่งก็เฮ็ดได้เทื่อเดียวครับ เฮ็ดได้แล้วขายข้าวฮอดแต่บ่ได้ราคาข้าวราคาปุ๋ย ค่ารถเกี่ยวค่ารถไถค่าคนงานครับสารพัด บางเทื่อแทบจะบ่เหลือหยังเลย แต่ก็ต้องได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าจักจะเฮ็ดอาชีพหยังพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยแล้ว เราบ่ค่อยมีตัวเลือกอิหยังหลาย มันก็มีความเสี่ยงอยู่ครับเฮ็ดเกษตรกร ถ้าเกิดน้ำท่วมนี่ก็บ่ได้หยังเลยครับเป็นหนี้อีก น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนั่น ผมก็จะได้ลงไปเบิ่งปลาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ ไร่นาตอนกลางคืนครับ พยายามลอบกัน ว่าผมได้เป่งน้ำไว้ผมได้ใส่ลอบไว้แล้วนะครับตั้งแต่หัวเว็นพู้นล่ะ เพื่อสิได้ปลาเค็งน้อยเพื่อไปประกอบอาหารครับ เพื่อลดรายจ่ายนะครับ จะมีแต่ซื้อกินอย่างเดียวมันก็บ่ไหวเนาะ เราก็ต้องหาแหน่ ซื้อแหน่ ครับจั่งใดจั่งอะ ถ้าติดตามกันตอนลงไปยามตุ่งยามลอบนำกันนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์กวบเขียดนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านครับ ก็ ผมบ่ได้เป็นคนคิดเองนะครับผมก็ก๊อปเขามาอีกเทื่อนึง ก็ประดิษฐ์จากขวดน้ำอัดลมครับที่กินแล้วที่ใช้แล้ว เอามาใช้ประโยชน์กันครับ ก็คือกะสีประมาณนี้แหละครับ เข้ามาตัดแล้วก็กวบเข้า เขียดกะสีบ่สามารถออกได้นะครับ เวลาเขียดมันกระโดดเข้าไปในหูตรงนี้ เขียดก็จะติดอยู่ในขวดนะครับ เราก็ไปตามเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิเป็นจังได เราประดิษฐ์อุปกรณ์อันนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า เขียดบางตัวมันก็แค่นะครับเราบ่สามารถเข้าใกล้ได้ เราก็เลยต้องเฮ็ดอุปกรณ์มาซอย ครับไปติดตามเบิ่งผลงานกันเลยนะครับ เราก็สิไปยามตุ่งกันแล้วนะครับไปยามลอบครับที่เราใส่ไว้กันนะครับตอนหัวค่ำๆใส่ไว้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำเราก็สิไปเบิ่งแล้ว ว่ามันได้บ่ ก็ไปติดตามเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน ครับนี่ก็เป็นลอบครับที่ เราใส่ไว้นะครับเราก็จะเอาหญ้ามาปกไว้ครับ เพื่อบ่ให้ปลามันตื่นว่ามันแปลกที่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่ บ่มีจักตัวพี่น้องบ่มีฮอดบักหอยบาดนี้ โอ้สิได้หยังกินแลงเนาะบัดนี้เนาะ มีจักตัว ครับก็ไปเบิ่งกันอีกหลังนึงเลย สิได้บ่ เราก็ได้มาฮอดหลังที่สองแล้วนะครับ หลังที่สองหลังที่สอง นี่น้ำกำลังไหลเลย เข้ามาเบิ่งกันเลยว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน อันนี้จะเป็นตุ่งครับผมเป็นตุ่งเป็นผาแยงมาใส่ปากปากคอครับ แต่ยังบ่มีนะครับ เราก็สิเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งกันใหม่ บ่ได้กินหยังดอกครับมื้อนี้ ยังบ่ได้หยังยากๆเลย เราก็สิกลับไปเถียงอีกเทื่อนึงครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ก็สรุปว่าบ่ได้หยังเลยปลาก็บ่ได้เขียดก็บ่ได้ ครับสำหรับการนำเสนอคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ